ตอบจนกว่าจะถูกผิดก็ไม่เป็นไร
โอเคพร้อมนะคะ
พร้อมไหมครับ
ข้อแรกนะคะ
เฮ้ยคุ้นมาก
บอยพีเมเกอร์
รู้แล้วแต่นึกชื่อเพลงไม่ออก
ใจของฉันเป็นของเธอใช่ไหมใจของฉันเป็นของเธอใจฉันเป็นของเธอ
เฮ้ย
ใจฉันเป็นของเธอเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
หนึ่งแต้ม
เทพเกิน
แต้ม
หนึ่งแต้ม
คุณมันเทพเกินไปอ่ะ
เดี๋ยวผมต่อให้พวกคุณ
รู้บอกกูด้วย
เฮ้ย
ข้อสองค่ะ
โอ้โห เจ็บจริงเจ็บจริงเอาเลยเอาเลยออมตอบเลยตอบเลย
อะไรอ่ะ เฮ้ยนับนะ5
5 4
อุ้ยมัน
4 3
3
โอ้โอเคว่ะ
2
2
คุกเข่าค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กดไม่ทันออมอ่ะ
เขาเร็วกันมากเลยอ่ะ นึกไม่ออกเลยอ่ะ
เราเริ่มใหม่ได้ไหม
เฮ้ยไม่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 
ไม่ได้
ก็ยากผม อุ้ยบอกคนอื่นแล้วเอาตัวเองก่อนเลย
5 4
4
จากนี้ไปจนนิรันดร์
โอ๊
โอ้
จากนี้ไปจนนิรันดร์
ย
ถูกต้องค่ะ
ไอ้
ทำไมเร็วจังอ่ะ
เดี๋ยวผมช่วยหมอเอง
เฮ้ย ช่วยหมอนะกูยังศูนย์อยู่เลย
ไปข้อสี่ค่ะ
ยิ้มปะ
ถูกต้องค่ะ
เยี่ยม
เอาละ
มา เหลือสอง
เฮ้ยไหนหมอบอกว่าจะมาเอาแชมป์ไง
เอ้ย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 
เฮ้ยคุณ เพลงรักเจมีไนน์เหรอ
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ยมันเหลือเชื่อมากเลยนะผมทำดีเจมา6 ปีผมตายเกมเซียนอินโทรศูนย์เนี่ย
เขาพูดตลอดว่าอันนี้คือเกมแบบไม้ตายเขา
เขาจะเก็บ10ข้อเลยด้วยซ้ำ
เพราะว่าทุกคนได้ใจหมดแล้วพี่เจ้าแล้ว2ข้อนี้มา
อ่ะข้อ7
โอ้ ย
หมอยายอม
โอ้ เก่งแต่เรื่องคนอื่นอิงค์วรันธร
โอ้โห
ถูกต้องค่
เขาเร็ว
นี่โอเค
ะ
เกินน่ะ
แต่ตอนนี้ขออนุญาตแบบจูลำโพงนิดนึง จูลำโพงนิดนึง
จบแล้วหมอดูแก้วนั้นไปดีๆนะ
8ค่ะ
เพลงค่ายเราเลย
เฮ้ยพูดไม่ได้
ตกหลุมรักซ้ำๆพี่วงมีนค่ะ
ถูกต้องค่ะ
สุดยอด ปั๊ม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 
เอ้าเหลือกี่ข้อนะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว